ฟอกแล้วก็ฟลัชชิ่งน้ำมันเกียร์ออโต้นะครับนี้เราทำการกำลังฟอกเกียร์ออโต้ของ Toyota Altis ซี วี ที คันนี้อยู่ พอหลังจากที่เราฟอกเสร็จแล้วเนี่ย เราจะทำเราจะทำการฟลัชชิ่งนะครับ ฟลัชชิ่งก็คือเอาน้ำมันใหม่เนี่ยเติมเข้าไปในเครื่องนะครับ แปด ลิตร New Oil แล้วก็ทำการแลกเปลี่ยนน้ำมัน เอาน้ำมันเก่า เก็บไว้ในเครื่องนี้ ส่วนน้ำมันใหม่ก็เข้าไปอยู่ที่เกียร์นะครับ ตอนนี้กำลังฟอก เอาน้ำมันเก่าเดี๋ยวมาฟอกก่อน เพื่อให้มีความสะอาดที่สุดนะครับ ตอนนี้ผมตั้งเวลาฟอกไว้ สิบหก นาทีนะครับ จริงๆ สิบห้า นาที อีก หนึ่ง นาทีเนี่ย ผมเอาไว้คือผมเปิดรันเครื่องก่อน แล้วไปสตาร์ทเครื่องนะครับ เพื่อให้เครื่องเนี่ยพร้อมทำงาน เพื่อระบบสะอาดหมดจดนะครับ นี่กำลังฟอก use oil นะครับ use oil คือน้ำมันเก่าครับ เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ช่างมัน แรงดันอยู่ที่ ยี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ โอเค ช่างใหม่ซ่อมเกียร์ออโต้ทุกรุ่น แล้วก็มีบริการฟอกฟลัชชิ่งน้ำมันเกียร์ด้วยนะครับ สอบถามกันได้นะครับ สวัสดีครับ